สวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กับผม Sundae และวันนี้มาพบกับงาน Halloween บรรยากาศภายในงานก็จะเป็นแบบนี้ ที่นี่คือบ้านผีสิง ไปอีกที่กันเลยดีกว่า เตรียมตัว ภายในงานก็จะมีที่ถ่ายรูป และก็จะมีร้านขายของ ก็จะมีหัวกะโหลก ภาพแอนิเมชันอยู่ด้วย ลองดูสิ
ฮะ
บันไดอยู่ตรงไหนอะพ่อ
นู่น
บันไดสู่ความ
อ่าไป อ๋อเหรอพ่อไม่รู้เลยเนี่ย เจ๊ไปบ้านผีสิงไหมเนี่ย
ตรงนี้คือโซนถ่ายรูป ก็จะมีที่ให้ถ่ายรูปหลายที่เลย สามารถเข้าไปในคุก
อืม
และตรงนี้ก็จะมีกระจกด้วย
เออพี่ค่ะ
และก็มีผีนั่งรถออกไปแล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอจบไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย